นะนี่ช่องช่องช่องบ้านผมนี่ช่องบ้าน ว่าจากสองสามีภรรยาก็มีผู้ไปสัมผัสโดยตรงนะครับสาม ก็ การดำเนินการ ก็ถ้า ไม่ป่วย สี่ราย พบหลังคาเรือนผู้ป่วยนี่สี่หลังสามรายนั่นหมายว่าหลังคาเรือนมีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ หมู่ที่แปดหลังนะครับก็หนึ่งหลังมากผู้ป่วยมากกว่าหนึ่งคนนะครับ หมู่เก้าที่ว่ามาสัมผัสต่อไปทั้งหมดนะครับตอนนี้ห้าสิบสี่รายนะครับหลังคาเรือนที่ป่วยก็มี
แล้วก็ ในส่วนของหมู่ที่สี่นะครับเจอปัญหาเรื่อง
ชุดชุดอสมที่นำไปแจกนะครับก็จะแบ่งปันกันให้ครบเก้าคนสิ่งของใช้ต่างๆนะครับก็ได้รับครบทุกหลังคาเรือนแล้วในเรื่องของอาชีพแต่เรื่องส่วน
ส่วนการ
พะแนงค่ะ พะแนงแกงพะแนงเนื้อค่ะ
ซึ่งตามข้อมูลที่ท่านผู้ใหญ่ได้รายงานมานะคะว่าวันนี้เองคนออกเป็น ของปัญหา ปัญหาอุปสรรค เมื่อวาน
บ้านเรือน ด้านข้าง ที่ป่วยมีความ
อันนู้นนะคะอันนู้นไม่มี
ของที่มามอบธรรมดา
ทั้งนั้นต้องเอาอันนี้ดิอันนี้มาม่ามีทั่วไปให้รู้
เยอะแยะเลย
หลายตันครับ
หลายตันเลย การน้ำใจสู่พี่น้องชาว ตำบลตูมครับตำบลตูม อันนี้จากของ
เก้า มันว่าง
เพราะไม่งั้นมัน
เขาก็พูดไม่จบ
เนี่ยมันจะมอง
เดี๋ยวก็ครบแล้ว
ท่านผู้ว่าก็เลยได้สั่งการให้ท่านอำเภอ จัดตั้งศูนย์บริการส่วนหน้าขึ้นมาโดยเราใช้ที่ โรงเรียนมะตูมนะครับเป็น ศูนย์บริการส่วนหน้านะครับศูนย์บริการส่วนหน้าเนี่ยจะมีหน้าที่อยู่สามส่วนนะครับหลักๆเลยเราแบ่งเป็นส่วนก็คือส่วนอำนวยการก็คือการดูแลบริหารทั่วไปนะครับซึ่งท่านอำเภอก็มีหน้าที่ดูแลในภาพรวมในส่วนของการ กำกับติดตามนะครับการอำนวยการต่างๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนปฏิบัติการอันนี้เป็นส่วนสำคัญว่าส่วนบริการก็จะมีทีมที่ เข้ามาดูแลทั้งกระบวนการของทีมสอบสวนโรคนะครับทีมของ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีทีมของตำบลที่เข้ามาช่วยสนับสนุนโดยเราแบ่งความรับผิดชอบเป็นรายหมู่บ้านทั้งเจ็ดหมู่บ้านนะครับเพื่อจะเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในเจ็ดหมู่บ้านกระบวนการตั้งแต่ เรื่องปฏิบัติตามมาตรการในคำสั่งที่จังหวัดกำหนดนะครับเรื่องของการเคลื่อนย้ายคนในพื้นที่นะครับอันนี้ก็จะเข้ามาดูแล ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและการปฏิบัติตามมาตรการ นะครับแล้วก็กระบวนการอีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อมีการ ช่วยเหลือสิ่งของเครื่องใช้อะไรเข้ามาทีมปฏิบัติการนี้ก็จะเข้าไป แจกจ่ายมอบให้กับครอบครัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการแล้วก็ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนสนับสนุนนะครับส่วนสนับสนุนนี้ก็เป็นตั้งเป็นศูนย์รับบริจาคขึ้นมานะครับโดย ทางนี้ก็มอบทางท่านท้องถิ่นอำเภอเป็นศูนย์รับบริจาคเมื่อได้สิ่งของเข้ามานี่ก็จะจัดการนะครับเพื่อแพ็ค แบ่งนะครับแล้วก็มอบให้กับชุดบริการเนี่ยนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าตัวชุด ศูนย์บริการเนี่ยมันจะเหมือนเป็น เมื่อเกิดเหตุการณ์ทั่วไปขึ้นเราต้องมี ฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่จะอำนวยการดูแลให้ครบทั้งวงจร